ตาเชิดครับหลวงตาเชิดจะให้พรนะฮะ รับพรกันนะครับ
สุขกายสุขใจ ในรถพระธรรม หนุนนำส่ง ให้พ้นจากวิกฤตภัยโรคโควิด ด้วยแมท อันนี้ขอให้สุขีสุโข อายุวันโนสุขัง พลัง ตี
สาธุ
นี่อัดเหรอ
อันนี้
เอ้าตายห่าเลยกูอายครับ